สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำ
LAVA LAMP ค่ะ
อุปกรณ์ของพวกเรามีดังนี้นะคะ
1น้ำเปล่าค่ะ 2น้ำมัน 3น้ำส้มสายชู 4เบกกิ้งโซดา 5สีผสมอาหารค่ะ แล้วก็แก้วน้ำค่ะ โดยเราจะเริ่มอย่างแรกก็คือการเติมน้ำเปล่า1/4ของแก้วค่ะ กับผสมกับเบกกิ้งโซดาค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะผสมเบกกิ้งโซดาลงไปในน้ำค่ะ 1ช้อน โต๊ะนะคะ คนให้เข้ากัน พวกมันต้องเข้ากันแบบพอต่อไปมันไม่เข้ากันแล้วมันแบบ ต่อมานะคะเราก็จะเทน้ำมันลงไปในแก้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เทน้ำส้มสายชูผสมสีผสมอาหารค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะเรา ผสมสีเขียวทิ้งไว้แล้ว ค่ะก็จะผิดพลาดไปหนึ่งอันนะคะให้ดูสีเหลืองสีเขียวน้ำล้นไปค่ะ พอแล้วพอแล้ว
ต่อมานะคะก็จะเป็นบทสรุปนะคะ เราจะเน้นไปที่สารละลายนะคะ เราก็จะมีน้ำกับเบกกิ้งโซดานะคะ อันนี้เอามาผสมกันเราก็จะได้เป็นสารละลายเบกกิ้งโซดานะคะ ก็จะเป็นน้ำจะเป็นตัวทำละลายนะคะ ส่วนเบกกิ้งโซดาก็จะเป็นตัวถูกละลายนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีผสมอาหารกับน้ำส้มสายชูนะคะ ก็จะกลายเป็นสารละลายค่ะ ต่อมานะคะอย่างที่สองก็คือความหนาแน่นนะคะ น้ำมันจะอยู่บนน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ย เขาจะ มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยด้วยการที่เราเติมกรดคือน้ำส้มสายชู จะทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะทำให้น้ำเนี่ยไหลวนคล้ายลาวาค่ะ สรุปนะคะ การทดลองนี้ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องสารละลาย ความหนาแน่นและ ปฏิกิริยาเคมีได้อย่างสนุกและเห็นภาพชัดเจนค่ะ
และในวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ